โอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่กันในเกม World of Tanks นะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน เกมประวัติศาสตร์ <laughs> โอเควันนี้เราก็อยู่กันใน Overwatch ทู นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆสำหรับเกมนี้ละกันแล้วให้เป็นประวัติศาสตร์ของช่องไว้นะครับว่าเคยเล่นเนาะ ซึ่งเราจะกด Quick Play นะครับเราจะไม่กด Skirmish แล้วกันนะ ซึ่งทีนี้ผมก็ไปเล่นมาสัก สามสี่ ตาโอ้สนุกใช้ได้เลยว่ะเกมแม่งดีจริงนะครับ ซึ่งส่วนตัวคือ ไม่เคยเล่น Overwatch หนึ่ง มาก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อนะครับ แต่ในใน Overwatch สอง เขาก็ปล่อยให้โหลดฟรีแถม Overwatch หนึ่ง ก็ก็ปิดเซิร์ฟไปแล้วนะเพราะฉะนั้น ก็นี่ก็จะเป็นฤกษ์งามยามดีมากที่เราจะเข้ามาเล่น Overwatch สอง วันแรกนะครับวันนี้วันที่ห้าตุลา ซึ่งโชคดีมากวันนี้ไม่มีเรียน คือเข้าได้ปั๊บคือเล่นเลยนะครับแล้วก็เพิ่งเข้าได้ตอนสักพักนี้เองนะ ซึ่งผมว่าคือเกมนี้มันกินสเปคเยอะไหมอ่ะ <coughs> ของผมมัน ไม่ ไม่ของผมมันเป็นคอมแบบขนาดกลางๆครับมันไม่ได้ อะไรมากนะ ซึ่งถือว่ามันก็เล่นได้ลื่นนะตอนนี้แค่ปรับมีเดียมนะ อ่ะ ตัวละครเยอะแยะหมดนะครับ เอ่องั้นเอ่อขออนุญาตเล่นเกนจิแล้วกันนะครับชอบตัวนินจามากฮายาเตะแต่บอกเล่นเป็นไหมไม่เป็น นะ <laughs> เล่นไม่เป็นนะครับไอ้เกนจิเคยดูดูแข่งสนุกมากแต่ไม่เคยเล่นเองเลยไม่เคยแตะครับ สิเกนจิ เกนจิปาดาวกระจายสามดอกแล้วก็ reload ผ่านแขนไซบอร์กของเขาสุดเท่ เออ ขออนุญาตเพิ่ม sensitivity เพิ่มเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วกันโอเคเยี่ยมดีขึ้นเยอะ อันนี้พุ่งไปข้างหน้า อันนี้อะไรอันนี้บล็อกเท่าที่จำได้น่าจะเป็น skill บล็อกขี้ขวาคือปลา โอเคเข้าใจละ เราจะลองเล่นดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเกนจิตาแรก เกนจิตาแรกแบบ ตาแรกเลย เกมนี้ มันวิ่งอยู่แล้วเนาะตัวละครเราก็ไม่ใช่วิ่งเร็วซะด้วย ชุบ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  มาเลยมาเลยนี่โอ้ lightsaber เจ้าฮุบ มีตัวมาล้วง Reaper ล้วง Reaper มาล้วง บล็อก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 เออ ผมว่าผมไปเล่นแทงดีกว่านะครับก็จะเล่น อันนี้แล้วกันตัวนี้ผมชอบมาก Junker Queen เป็นตัวหนึ่งที่เห็นแล้วสุดยอดมากนะครับ นี่เป็นตัวแทงด้วยนี่ถูกใจมากคือตัวแทงสำหรับผมคือผมไม่ต้องต้องทำอะไรมาก ก็คือแทงให้แล้วก็ยิงเฉยๆยิงเปล่าๆเปลือยๆยิงไม่โดนก็ไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ยมันต้อง หวด <laughs> วู้ มาดิลูซิโอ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  ขอทุบหน่อยอืมตาย เปลี่ยนตัวเล่นก็ได้เล่นไลฮาร์ดไหมเฮ้ยฮันโซ เล่นไลฮาร์ดดู ไลฮาร์ดนี่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ คือคือปกติว่าเคยเคยเล่นเกมแนวนี้ไหมมันก็ต้องเคยเนาะไอ้พวกอะไรวะ เกมสักเกมอ่ะที่อยู่ใน Steam ที่เคยมีก็น่าจะเคยเล่นอยู่นะครับแต่ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้น นี่นะวะไปเลยชนไม่ทุบปาดเปิดโล่ โลแตกกันนี่ว่า ใช่ปะวะ ชนเลยเออ โอ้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 โดนโดนธนูชุดเออ เรามาดูกันนะแต้มทีมอ๋อทีมเรามีสามคน แล้วมันจะไปชนะได้ยังไง คือต้องเข้าใจว่าเกมมันเปิดวันแรกมันก็จะแห้งๆไม่ได้แห้งหรอก มันก็มีคนเล่นนั่นแหละแต่แค่ว่าแล้วทำไมทีมเรามีสามทำไมทีมมัน ทำไมทีมมันมันเยอะเลย อะ ซาย่าเหรอใช่ปะจำไม่ได้ อ่าดีว่าอ่า ทำไมเล่นกันอยู่แค่นี้ไง อีกสองคนเพิ่งมาครับมัน ไม่รู้ว่าเกมนี้มันสามห้ามาชนะได้หรือเปล่า เกมนี้มันได้ด้วยเหรอสามห้าเนี่ย ไม่รู้นะไม่เคยเล่นเฮ้ย skin คริสต์มาสเท่จังเลย ต้องดูอีกทีหนึ่งอ่ะต้องเล่นสักสัปดาห์หนึ่งน่าจะรู้ว่าเกมนี้เหมาะสมแก่การ จ่ายตังค์หรือเปล่า อ่ะเมื่อกี้เขาเล่นดีว่าลองเล่นดีว่าบ้างโอ้โห สุดยอด ขี่หุ่นด้วย เวลายิงแล้วตัวเวลากดยิงค้างแล้วตัวเดินช้า
Trouble is, I got some itchy.
นี่ตัวอะไรเนี่ย อ้าว ออกเกมเฉย อ๋อสวิตไม่ใช่ออกเกม เอาออกเกมนี่สนิกกิกบินที่เล่นอะไรนะแมคเคอะจำไม่ได้ ชื่อเก่า แล้วก็เปลี่ยนไหม ชิปชิปคือการพุ่งแล้วกด E อะ จำได้ว่ากดคลิกขวามันเป็นตัวบล็อก damage นี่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 อ๋อโอเคโอเค ปัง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 โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วฮิวหน่อยขอบคุณครับเมอร์ซี่ นี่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  เอาตายด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอะเกนจิเหรอ เอาไปเลยนี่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 เอา ไปไหนแล้ว เรา cap ได้แล้วในที่สุด โอ้ทำไมปืนเรามันเป็นปืนลูกซองเหรอ เราเป็น Iron Man Iron Heart ปัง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 โอ้ยย้อนเวลาได้ Tracer นี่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  นี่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  เฮ้ยไอ้นี่มันตัวตั้งป้อม Team Fortress มันคือ Engineering Engineering โอ้ย เปิดโล่ก่อน แล้วก็ทำลาย turret มันก่อน turret มันอันตรายมาก นี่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  enemy armor turret destroy โอ้ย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 บล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกก่อนจรวดวิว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  มันตั้งป้อมอีกแล้ว อัปเกรดได้เหมือน Team Fortress ไหม block damage block damage โอ้ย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 ตายตายนี่ตายตายตายบินก่อนบินก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย block damage block damage เดี๋ยวเพิ่งอ้า ระบบระระบบหุ่นยนต์จากเกาหลี ปิ้ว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  เสียงดีว่าน่ารักจังเลย แล้วเราหุ่นแล้วหุ่นเราจะเอาจากไหนเริ่มมีร้อยห้าสิบวัดแล้วหุ่นยนต์อะ หุ่นยนต์จะเสกยังไงเนี่ย มีเสกไหม ยอดดินจาแบม ชื่อไทย เออดีเนาะเกมนี้มัน support ภาษาไทยด้วย ชื่อไทยไม่ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมเหมือน Apex ดิ วัดเฮ้ยอีสานนูน เอ้าอีสานนูนไปซะแล้ว Heroes Never Die แต่ไม่มีใครตายนี่ แล้วมาซี่กดเมอร์ซี่หรือมาซี่วะเมอร์ซี่ดิมาซี่นี่มัน ดอท เอ นี่ตัวใหม่อะตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัวใหม่ เรียกหุ่นมาอืมสวม <laughs> ตัวอะไรแคนนอนโบ อ๋อตู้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  block damage ตู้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 ยิงต่อไป block damage เอ้ยไลฮาร์ดไลฮาร์ดไลฮาร์ดไปก่อนไปก่อนไปก่อน หวัดดี ไลฮาร์ดว่ะ rocket barrage incoming ซายาใช่ป่าวะจะไม่ได้แล้ว ไปเลยเฮ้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 ยวู้วู้ โอ้โหจรวด missile นี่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 อืม นี่อะไรอ่ะ กด Q โอ้ย กด Q ทำอะไรได้วะ อ๋อ Nerf this เอาไปแล้วตูม แล้วก็เรียกหุ่นใหม่ ชูบ Nerf this จึ๊บแล้วทำไมหุ่นมันใส่แนวนอนวะ <laughs> เออเพิ่งรู้ว่าดีว่าใส่หุ่นแนวนอน one to one นะเอาแล้ว ทีมเราครบไง ชื่ออะไรวะขอดูหน่อยไอตัวที่มันเป็นตัวนั้น ซื่อซื่อซื่อใด ซื่อ ซื่อไม่บอกด้วยเพราะว่ายังไม่ปลดล็อกนะ <laughs> ตัวยังไม่ปลดล็อก เพิ่งมาเล่นสามตาปลดล็อกได้แค่เกนจิก็ดีว่า แล้วก็มีตัวมาตรฐานก็จะเป็นไลฮาร์ดอะไรพวกนี้ ก็เจ๋งอยู่นะ มีพี่ลิงด้วย แต่ต้องทำ challenge ก่อนถึงจะผ่านก็เดี๋ยวค่อยมานั่งปลดล็อกเอาแล้วกัน แล้วรออยากแต่อยากเล่นแม่สาวแฮกเกอร์มากเลย นี่ขนาดเราไม่ได้เราไม่เคยเล่นภาคหนึ่งนะ แต่เราก็พอ โอ้ ตัวอะไรวะ Cannonball อ่ะนี่โดนโดนอ่ะ เออ payload จะ unlock ใน สิบสาม วินาที เราไม่เราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ เราไม่ต้องรีบอะไรนะ มาดิ block damage ไปเลยจรวด missile นี่ เฮ้ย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 ตัวอะไรเนี่ย โอ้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 ไม่มีมีหมออยู่เอ้ย เอาเดะ home homing missile โอ้ ยิงเรื่อยๆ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 ฮิวหน่อยหมอฮิวหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย homing missile อ้าหุ่นระเบิดแล้วหนีเร็ว เอ้ยเจ็ดหกใจเย็นเราคุยกันได้ เฮ้ย <laughs> ยังเห็นอีกเหรออุตส่าห์แน่แอบเนียนละดูดิ หายไปไหน <laughs> ยิงต่อไปนั่นนัดเดียวเอง เอ้ยมัน cap อยู่นี่หว่าทีมเราไม่ cap อะทีมเราครบปะเนี่ย เจอยอดนินจาแบมเข้าไป <laughs> ยอดนินจาแบม โอ้ ปัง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  homing missile ล้างแค้นอ่ะอ้าว มันไปฮิวอ่ะมันมีมันมีฮิวไอตัวเนี้ย บล็อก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 จรวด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 แพ้แล้วจรวดแล้ว หมอฮิวหน่อยครับหมอฮิวหน่อยครับ โอ้ยไลฮาร์ด ใครมันฮายาเตะฮะเนี่ยโอ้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  นี่ไงพี่เดวาร์ปอ่ะพี่เป็นเดวอฟใช่ไหมนี่ อ่า nerf ดิสไอ้น้อง บึ้ม อืมไลฮาร์ดบินได้ แล้วก็สวมเกราะ นั่นมันอะไรวะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้มาเก็บได้แล้ว yes มีตัวมาใกล้ๆแถวนี้ตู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 ้จรวด missile ยิงเข้าไป นี่ขนาดว่าสุดนี่คือเขาโชว์ mechanic ใหม่ค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ย หรือว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ แต่แค่เปลี่ยนเพิ่มเลขเข้าไป ไม่เป็นไร อย่างน้อยเล่นฟรี เล่นฟรีคือดีแน่นอน ถ้าไม่งั้นจะปล่อยเล่นฟรีทำไม บล็อก อยู่ไหนวะเนี่ย มันบอตาเฮก ปิ้ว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 ยิงเข้าไป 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราติด เราเจอไอ้ปู ปูขนทะเลเดือดอ๋อโอ้ยไลฮาร์ดมัน stun พื้น แต่ไม่เจ็บนะ มีหมอนะ นี่ไง นี่ไงโจโซเยอร์โซเยอร์โซเยอร์เหรอ ทำไมโซเยอร์มันถึกจังวะ โซเยอร์มันมีอันนั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำร้อน น้ำร้อน ยิงทำลาย turret ปั๊บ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 เรียบร้อย ไม่มีเลือดเลยเหรอ อ่ะอยู่นี่ เอ้ย อ๋อ มี มีขึ้นมาด้วยว่ามีกำลังตัวกำลังอะไรฮิวเราอยู่ตรงไหน ข้างหน้าข้างหลัง ปั๊บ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 มาเดะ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 เออ Five player kill streak อันนี้ support ตัวใหม่ใช่ไหมอ่า เงียบเลยเว้ย ไม่เป็นไร ตอนนี้เราหนึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดเราแพ้ตอนนี้เราก็แพ้เลย มันก็แบบ เจ็ดหกเจ็ดหกมามามายิง missile ดักไว้ก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เฮ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย มันจะพุ่ง มันจะพุ่งเฮ้ย จน มาดิ เรามี เรามีหมอ เรามีหมอที่ไว้ใจได้ดีมาก แล้วก็ nerf ดิส ไปเลย นี่เรียกหุ่นใหม่ฮึบ โอ้โหมันเท่จริงๆตอน โอ้ย เออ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 ซับ damage ซับ damage หุ่นระเบิดแล้ว หุ่นระเบิดแล้ว eject eject เด็ด eject reload รออีกเยอะเลยอ่ะ เพิ่งใช้ ulti เมื่อกี้เอง ปิ้ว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  projectile กระสุนอย่างช้า นี่ โอ้เราชนะยอดนินจากับแบมได้อะสิบสี่ตัว ตายห้า assist ศูนย์ eliminate สิบสี่เอ้าไม่ใช่ K ไม่ใช่ kill ไม่ใช่ eliminate นี่ play of the game เข้มๆไปดิ เช็คดิ ฮึบฮึบตอนไหนวะเนี่ย แล้วก็พุ่งไป อ๋อ พุ่งไป nerf ดิส nerf ดิสแล้วก็หนี <laughs> แล้วก็บิน <laughs> แล้วก็เรียกใหม่ เท่จริงๆ โอเค เวลสองจนได้นะ Reach Battle Pass Tier สอง อ๋อ อันนี้มัน อ๋อ Current Tier ก็เวลเนี่ย ได้คาซาดี้อ๋อ ไม่ใช่แม็กเคแล้ว เป็นคาซาดี้แล้ว นี่คาซาดี้ก็เท่อยู่นะ โอเค ก็สำหรับ Overwatch สั้นๆนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า นาที สิบสี่ นาทีได้นะ ก็เกมนี้ก็เปิดให้โหลดเล่นฟรีแล้วนะ ซึ่งก็ อาจจะเอามาเล่น ขัดขัดไปด้วยนะครับในช่องนะ เพราะว่า ช่วงนี้ World of Tanks เซิร์ฟ เอ่อ เก้าจุดสาม ที่โผล่มา มันคุณภาพทีมมันทุเรศเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมาคลายเครียดในเกม Overwatch นะ หรือไม่ก็เครียดกว่าเดิม เราไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่า Overwatch นี่ก็น่าจะสนุกมากมากๆเลย เดี๋ยวก็ต้องหาตัวนั่งเล่น โอ้ยชิล เนี่ย ระหว่างนี้ แล้วแถมระหว่างนี้ช่วงนี้อะไร มัธยมปิดเทอมใช่ไหม แต่มหาลัยไม่ปิดไง แต่คือเวลาเล่นก็จะไม่ได้เยอะมากที่ควร แต่ก็น่าจะน่าจะมีโอกาสเล่นอยู่นะครับ โอเค ก็เอาไว้คลิปนี้ก็ไว้เจอกัน เอาไว้เจอกัน Overwatch คลิปหน้านะครับ Overwatch ยังมีอีกเรื่อยๆนะ แต่ก็อาจจะเป็นพวก สนุกสนุกมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็จะมี live stream ปกติ โอเค ไว้เจอกันครับ